สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็ดูคลิปคลิปนี้นะครับผมอ่าตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Soul Land นะครับผม โอเคมันเพิ่งเปิดตัววันนี้พอดีนะเป็นวันที่สิบสี่นะครับผม วันที่สิบสี่เดือนสิบเนี่ยปีหกสี่นะครับผมก็เปิดตัวให้เล่นนะครับเปิดให้เขาเล่นตอน สิบเอ็ดโมงนะครับผม แต่ตอนนี้ผมมาเล่นตอนช่วงประมาณบ่ายสี่บ่ายบ่ายบ่ายสามโมงนะครับบ่ายสามโมง ประมาณนั้นนะครับผม <coughs> โอเคคราวนี้เราเข้ามาเล่นนะมันก็ไม่ได้มีการสร้างตัวละครนะผมก็สงสัยเหมือนกันนะเออผมแบบมันเป็นช่วง อ่า test beta หรือเปล่าอัลฟาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับยังไม่ค่อยแน่ใจนะแต่พอเข้ามาเล่นแล้วก็โอเคนะมัน โอเคยังไงก็ไม่รู้นะเพิ่งเข้าเมื่อกี้เองนะเข้ามาเมื่อตะกี้นะผม ระบบบังคับก็ยังเหมือนเกม ทั่วไปเลยนะครับผม เออ เห็นไหมระบบอะไรอย่างนี้ก็ทั่วไปนะครับมันไม่ค่อยมีอะไรมากมายกด quest ก็ไปหา quest นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราลองดูกันไปสักประเดี๋ยวหนึ่งก่อนดีกว่านะครับ ว่าตัวเกมนี้เขามีอะไรบ้างอ่ามีจดหมายเข้ามาอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยอ่านนะคือถ้าเป็นเกมแนวเนี้ย บางทีเนื้อเรื่องมันก็ ไม่รู้สิ ถ้ามันไม่ค่อยอินกับเนื้อเรื่องเราก็แค่เล่นไปตามเกมนะส่วนใหญ่ผมพูดตรงๆเลยผมเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ กด quest เล่นทำฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ไป สู้นู้นสู้นี้อย่างมากที่เราจำได้คือชื่อตัวศัตรูชื่ออ่า monster อะไรเงี้ยพวกมอนที่แบบว่า แบบโหดๆแล้วแบบฟาร์ม อี พี ดีมากเลยฟาร์มเงินดีมากเลยเราจำแค่ตรงนั้นครับผม dungeon อะไรเงี้ย จริงๆนะอันนี้พูดตรงๆเลย จะไม่ค่อยจำนะไม่ไม่ค่อยจำไอ้พวกที่แบบว่าเฮ้ยอันนี้เนื้อเรื่องมันต้องแบบ ไอ้ตัวนี้มาตรงนี้อีกอย่างหนึ่งครับเป็นเกมจีนนะ ผมพูดเลยนะเป็นเกมจีนก็คือ อ่ามันจะชื่อจีนแล้วมันอ่านยาก <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเลยไหนโจชิงโจชิวโชยชิวโชอะไรสักอย่างนี่แหละ เราลองเล่นไปก่อนนะครับ คือกดเข้ามาปุ๊บมันเข้าเกมเลยนะครับผมมันไม่เข้าแบบว่าให้สร้างตัวละครใดๆทั้งสิ้นนะครับผมหรือว่ามันอาจจะเป็นช่วง alpha beta อะไรก็ว่าไปนะครับ closed beta หรือเปล่า ซี บี ที หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้ลองเล่นดูก่อนนะครับ แต่ดูจากตัวภาพแล้วก็ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะก็พอได้นะครับผม เหมือนเกมทั่วไปเลย นะไม่ได้มีอะไรมากปึ๊บเรากดนี้มาคืออะไรไม่รู้กดไปก่อน คือบางทีเราเราทำไปแล้วเราก็ค่อยมา กลับมาทีหลังอะไรเงี้ยกลับมานั่งฟื้นความจำทีหลังว่ามันคืออะไร มานั่งเรียนรู้ใหม่ว่ามันคืออะไรอย่างนี้นะครับผม อ่า ว่าตอนแรกเราไม่รู้หรอกถ้าถามมาเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้สนใจหรอกคืออ่ะเขาบอกให้เราไปตีหมาเขาบอกให้เราไปตีมอนแล้วก็ไปตีนะครับผม โอเคตรงนี้เราก็ มาตามนี้ครับทำตาม quest ไปเรื่อยๆก่อนนะนี่มีตัวอะไรไม่รู้เฮ้ยสวยดีนะ เขาบอกให้เราตีอสุรกายเนี่ยเอาชนะอสูรนะ อ่ะเข้า cutscene นะผม อ้าว นายคือกิ้งก่างั้นเลย ไม่ใช่กิ้งก่าตัวอะไรไม่รู้ นะมันมี auto ด้วยใช่ไหมเนี่ย อ่าตรงนี้เป็น อ่า skill อะไรอย่างนี้ ตกลงมันเป็นเกมแนวอะไรวะเนี่ย <coughs> มุมมอง ทรี ดี มี auto ตรงนี้ใช่โอเค อ่าแล้วก็มีอะไรเนี่ย อะไรได้รับ item อืม ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูดูไปก่อนดูไปก่อน อ่ะ ฝากตัวเป็นศิษย์เหรอ อ่าดูซับวงแหวนวิญญาณที่หนึ่งเกมนี้มันจะเกี่ยวกับวิญญาณนะ ภูตผีวิญญาณเหมือนกับเราต้องไปสู้อะอารมณ์มันน่าจะคล้ายๆกับพวกกันแวนเฮลซิงหรือไม่ก็ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอคอนสแตนตินนะอะไรอย่างนั้นไปครับผมเราเป็นสายบู๊ไล่ตีตบวิญญาณนะผม อันนี้คืออะไรครับ
你见过满魂力的废武魂吗？
ยืนยัน ได้ค่าพลังลบ อ่ามันจะเหมือนทุกเกมแล้วมีมีค่าพลังลบโดยรวมอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าไอ้ตรงที่มันไม่บอกก็ ค่อยไปดูอีกทีหนึ่งนะพวกพลังโจมตีเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะจะแยกกันไปต่างหาก ยังไม่ค่อยเข้าใจไปครับผมไป quest ต่อไปเลย เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ทุกคนชื่อเหมือนกันหมดเลยนะ ดูสิ เสี่ยวอู ตรงนี้มันเปิดตัวจริงเลยเนี่ย หรือให้ทดลองเล่นเฉย ดูสิ เฮ้ยพญานาคไม่ใช่ งูมันดาลา งูมันดาลาคืออะไรเข้าสู่การต่อสู้ ต่อสู้กับงูมันดาลาเหรอแถวอันดามันไหม มันดาเลอย่างเงี้ย มันไม่ได้สู้แบบกดสู้ครับผมมันเป็นสู้แบบ tactical มากกว่าเห็นไหม ให้เราเลือกกด skill อารมณ์เหมือน turn-based แต่ไม่ turn-based นะก็คือแบบ tactical นะครับผม คือปล่อยให้มันสู้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเราเราตั้ง skill มาถูกไหมเราตั้งพลังโจมตีมาเราพลังโจมตีเราถึงหรือเปล่าแล้วก็เราเราตั้ง skill มาอะไรอย่างเงี้ยมันมัน combo ได้ไหมอะไรเงี้ย โอ้มันเป็นเกมแนวนี้ตัวนี้ ไอเราก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นเกมแนวแบบ เอ้ยต่อสู้ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วไปอะไรเงี้ยเปล่าอะไรเงี้ย แบบถ้าเราเล่นไปทั่วไปเรื่อยๆอะแบบเพื่อพวกเกมอ่า อ่าอะไรนะคาวซองหรือเกมอะไรเงี้ยอืมกดตีกดตีได้อะไรกด skill ได้กดอะไรเงี้ย ที่แท้มันเป็นเกมแนวนี้นี่เอง โอ้ เคยถามว่ามันก็สนุกดีนะ <laughs> มันมันเขาเรียกว่ามัน มันง่ายอะมันสะดวก เราก็ตั้งชื่อได้นะครับผม ผมก็ตั้งชื่อไปเลยครับผม ตอนแรกก็ชื่อเหมือนกันหมดใช่ไหม โอเคครับ คราวนี้ยังไงต่อให้เรา กลับมา ทำ quest นะครับผม เราได้อะไรเนี่ย ได้ระดับอาเสี่ยวอู วัยเด็ก ไปที่ขบวนทัพอ๋อ จ้ะ เสร็จแล้วใช่ไหม ไหนสู้ต่อมีอะไรให้ลุยต่อบ้างเนี่ย คราวนี้เราก็ต้องไปชนะมังกร หัวขโมย ไปตีมังกรนะครับผม มันอาจจะไม่ได้สู้กับพูดผีแต่อาจจะไปสู้กับอสุรกาย เนาะ นี่มันเห็ดไม่ใช่เหรอ สายซับหรือเปล่าผู้หญิงเนี่ยมันเตะแรงยัง ไม่ใช่สายซับอะเนาะ ไหน skill หน่อย ติด stun ด้วยนะครับ มันไดโนเสาร์ชัดๆเลยอ่ะ โอเคตรงนี้เราก็ฟังคำอธิบายอะไรก็ว่าไปนะครับ อะไรคืออ๋อ ไปฟังเขาอีกแล้ว ไหนดูซิรับสมัครตัวละครอันนี้น่าจะเป็นกาชา ค้นหาหนึ่งครั้งฟรี โอเคครับ <coughs> แล้วก็อะไรหนึ่งครั้งฟรี จัดไป ผมได้ เอส เอส อาร์ ถังเฉิน ถังเฉินเหรอมันคือตัวอะไรวะถังเฉิน โจมตีหมู่ ผมได้ตัว R มาหนึ่งตัวคือเฉินหมิงเฉินหมิง อุ๋ยเสียวถังอุ๋ยเสียวถังหรือเปล่าอุ๋ยเสียวกัง อะไรกันครับนี่ เอส อาร์ หลงกง เฉาฉือ นาเมาส์ โอเคครับผม คราวนี้เราก็มาดูที่สมุด เราก็สามารถซัมมอนได้ใช่ไหม เพิ่มดาวเหรอ โอเคครับ เปิดใช้งานน่าจะเป็น ไอ้สายใยนี้น่าจะเป็น achievement แบบพวกกัน collection อ่าเก็บอะไรอย่างนี้มานะครับผมแล้วก็จัดทีมขบวนทัพ เมื่อเรามีตัวระดับ เอส เอส อาร์ แล้วก็ต้องแบบยืนหน้าหน่อย นี่สายโจมใช่ไหม ไอตัวพระเอกของเราเนี่ยไอตัวเนี้ย อืมมันเป็นรูปดวงตาเป็นสายอะไรสายเวทเหรอ นี่ใส่ได้กี่ตัว อันนี้ support ใช่ไหมเนี่ย เออสีเขียวๆน่าจะเป็น support <coughs> เกมมันก็ใช้ได้ไอ้เด้อ ใช้ได้ตรงไหนรู้ไหมใช้ได้ตรงที่ว่าเออมันดูลื่นดีนะฮะตอนนี้มันลื่นอยู่นะ แล้วก็ ยังไม่มีอะไรที่น่าแปลกใจมากกว่านี้นะ คือเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆไปเดี๋ยวก็เบื่อเอง <laughs> คงจะอย่างนั้นนะครับ ทางตรงนี้มีเหมือนกับเป็นดันรายวันหรือเปล่าเนี่ย ตรวจสอบอะไรก็ว่าไปไปตีเลยอย่างเงี้ย คงมีมอนให้ตีเยอะนะ ลองดูนะภาพมันจะเป็นยังไง ภาพสวยก็ดี แต่ไม่ถือว่าขี้เหร่มากก็จะดีมากนะครับผมไก่ยักษ์ เราสามารถ auto ได้เมื่อเลเวลสิบสาม โอเค นี่เราตีแล้วนะ เราได้อะไรไหม นี่ quest หลักมี quest รองด้วยสังหารศัตรู เฮ้ย ไม่ใช่สังหารวิญญาณสาม สามครั้ง เดี๋ยวผมขอไปสังหารวิญญาณสามครั้งก่อน อันนี้คืออะไร ตีไก่เหรอ นี่ มาแล้วไก่กุ๊กกุ๊ก มี skill ขึ้นมาแล้วก็ค่อยว่ากัน มีตัวแทงอยู่ แทงระดับ เอส เอส อาร์ นั่นแหละ ถ้าไม่ตาย ถ้า skill มันแบบหยิกขยือดีนะ ไล่ล่าต่อเนื่อง เออ ระบบมันก็เข้าท่านะครับผม เออ มันต้องแบบนี้สิที่ ไหนตี ตีจี้เหรียญหน่อย ตีจี้เหรียญหน่อยครับผม อืม หรือบาบาเรียนนะ ไม่ติดตันแฮะตัวนี้ <coughs> วันนี้จะมาเล่นแบบคร่าวๆให้ดูนะครับผม เล่นแบบคร่าวๆนะ โอเค ปั๊บ นกนี่ก็สวยดีนะ เราตีครบสามมานะ ไปดู quest หน่อยแล้วกัน ไหนเขาว่ายังไงนะ อูเสียว เออเสียวอูดูดซับวงแหวนวิญญาณหนึ่งครั้ง ตัวไหน ตัวนี้เหรอ เสียวอูวัยเด็ก ดูดซับ ดูดซับตรงไหนครับผม ดูดซับได้เหรอ นี่ไง ดูดซับ จงดูดซับพลังวิญญาณ ปึ๊บ เสร็จสิ้น ได้พลัง อ๋อ เราจะให้เขาดูดซับพลัง อ๋อ นี่ไง ตรงนี้เหรอ มันทำอะไรได้อะ นั่นน่ะสิ เปิดฉากเพิ่มพลังโจมตีของตน ห้าสิบสอง ต่อเนื่องจนจบการต่อสู้เลย นะครับผม เหมือนกับจะเอาพลังของวิญญาณที่เราได้มานะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้ตัวกิ้งกระปอมตรง ไอ้กิ้งก่านกอะไรก็ว่ากันไปนะ เราได้มาปุ๊บมันก็มาเสริมพลังให้กับเราอะไรอย่างนี้นะครับผมเพิ่มเป็นเอามาทำเป็น status ตัวเอง นะครับผมเป็น stat ของเราเองนะเอฟ คงจะประมาณนั้นแหละผมคงจะมั่นใจอย่างเงี้ย อันนี้มันมีปีบอกด้วย ปีน่าจะเหมือนกับเลเวลของมัน นี่สามร้อยอันนี้เจ็ดร้อยเอ้ยไม่ใช่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าปีสองร้อยสองร้อยสามสิบ ดูดซับหน่อยดิ อ่ะดูดซับพลัง ปุ๊บ นะครับผมได้อะไร สำเร็จ อ้าวได้เป็นไรวิญญาณจาน วิชาค้อนระเบิด โอเคครับผม อ่ะดูดซับ ดูดซับไปก่อนนะผมไม่รู้เรื่องหรอกนะ <laughs> ดูดซับไปก่อน ตัวนี้เอาไว้ใช้อยู่ ดูดซับ <coughs>
你见过满魂力的废武魂吗？
โอเค คราวนี้เราก็มารับตรงนี้ ทำ quest ต่อไปเลยครับผม ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย เราเวลสิบเอ็ดแล้วครับผม แป๊บเดียวเองนะ แต่เกมก็อย่างนี้แหละเนาะ ค่อยๆเล่นไปนะครับผม ลุยครับ อารีนาเหรอ เนี่ย เนี่ยข้าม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  ไปเรา warp ก่อนครับเรา warp ก่อน ประลองอีกแล้ว ใช่ไหม <coughs> มา ต่อสู้กัน แปลงร่างเอาเหรอ เรียบร้อย ก็ ดูคร่าวๆไปก่อนนะเผื่อใครที่เข้ามาดูแล้วก็แบบเออมันเป็นเกมที่แบบถูกใจก็ก็ลองเล่นดูนะครับผม แต่ถ้าเกมนี้เราแบบเฮ้ยมันไม่เข้าท่าเลยแบบไม่ชอบเลยในแนวนี้ก็ ก็ค่อยเปลี่ยนเกมไปเล่นเกมลักษณะอื่นก็ได้นะครับผม แต่ถามว่ามันก็ไม่ได้แย่เนาะก็ลองเล่นดูนะครับเผื่อติดใจอะไรเงี้ย อาจจะกินสเปคนิดนึงไหม ก็ไม่มากนะ อะไรครับนี่ เติมครั้งแรกเท่าไหร่ก็ได้ มอบของขวัญเอาอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้วครับผมโฆษณาชวนเชื่ออีกแล้วนะครับ ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะว่าถ้าเกิดเล่นเกมนี้แล้วคุณอยากจะ ทำการซื้อหรือเติมครั้งแรกนะครับผม ก็ดีนะครับ แต่ถ้าเราแบบมั่นใจว่าเราคงจะเล่นแต่แป๊บๆๆก็แค่เอาแค่นิดๆหน่อยๆก็พอนะครับผม ถ้าเล่นแบบจะเล่นยาวๆนะผมค่อยเติมก็ได้ แต่เติมสักยี่สิบสามสิบบาทก็คงไม่เป็นไรครับผม ถือว่าเป็นการอุดหนุน ตัวเกมครับผม เล็กน้อยดีกว่าไม่ออกเลยใช่ไหม โหรับเต็มที่ นี่อะไรอะ ลงทุน ได้สองร้อยลงทุนห้าร้อย ได้เจ็ดร้อย ลงทุน ได้พันแปด อันนี้ลงทุนสามพันไม่ได้ครับผมไม่มีถึงสามพันเนาะ อ่ะหนึ่ง เอามาซี่เราจะสุ่มได้ตัวอะไรเอ่ย ปัง เอส อาร์ หนึ่งตัวครับผม
傲天宗，睥睨天下。
你们都要叫我小五姐。
แทนที่เหรอหูสามร้อย สามร้อยปีเลยเหรอ
傲天宗，睥睨天下。
อันนี้ก็ได้อยู่นะ แทนที่ได้ไหม เอออะไรอย่างนั้นไป
你们都要叫我小五姐。
นี่
甜蜜暴击！你见过满魂力的废物魂吗？
<laughs> โบนัส โอเคครับ เข้าสู่วิทยาลัยเชลิกบ่ะ ว้าว ทำไมเป็นชื่อจีนหมดเลย รู้ไหมว่ามันยุ่งยากขนาดไหน มาแล้วครับผม มาสู้กันดิ auto ได้ด้วยครับผมมา auto ครับ การรัว skill ตีกับอาจารย์ โอเคครับผมตอนนี้ก็พลังลบรวมนะอยู่ที่ห้าหมื่นนะผมโอเคห้าหมื่นก็ถือไม่ขี้เหร่ขี้ร้ายอะไรนะ มันก็เป็นช่วงเริ่มต้นนะครับผมโอเคครับผมงั้นก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ดีกว่านะครับเป็นการมาพรีวิวมารีวิวสั้นๆให้ดูกันนะว่า ลักษณะตัวเกมนะครับแล้วก็ gameplay ของเกมมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดชอบหรือว่าอยากจะเล่นนะครับผมก็โหลดได้เลยนะครับตอนนี้เขาเปิดให้เล่นแล้วนะครับผม อ่าแล้วก็ลองดูนะมันก็สนุกดีนะผมไม่ได้อะไรมากมายภาพก็ ลื่นครับผมลื่นมั้งนะครับผมก็โอเค ของขวัญฮะ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมหากมีเกมอะไรหรือคลิปใหม่ๆก็จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม บ๊ายบาย